สลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอฉลองเดือนใหม่ด้วยโบนัสสุดพิเศษ มีแต่ข่าวฮอตๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความแรงล่าสุดของคู่ขวัญคู่ใหม่ ที่ทำให้เน็ตช่อง สาม ถึงกับสั่นสะเทือนเมื่อคืนนี้ รวมทั้งคอนเสิร์ตรวมคนดังครั้งประวัติศาสตร์ช่วยน้ำท่วม
เป็นการยินยอมพร้อมใจที่สุดของคุณชายทัศน์พระเอกสมาร์ทกฤษดาที่อนุญาตให้คุณพาดควงสองสาวประนอมน้ำมนต์ห่างสายตามาทักทายแฟนๆ บนโลกไซเบอร์ในกิจกรรมทีวีสาม Star Chat ของเว็บไซต์ไทยทีวีสาม ดอท คอม งานนี้ถึงจะเคยทำหน้าที่พิธีกรมาพร้อมกับนายแจ็คจักรพันธ์แต่อเล็กซ์ก็ยังออกอาการตื่นเต้นไม่แพ้คิมเบอร์รี่และมิ้นท์ชาลิดาที่ได้เห็นเหล่าคนปลื้มละครรักปาฏิหาริย์มาเฝ้าจอคอมร้องเพลงไปพร้อมกับตัวเองและเพื่อนๆแถมยังตั้งคำถามมาให้เลือกตอบกันนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
แล้วพอมา Star Chat ก็รู้ว่าแบบ คนให้ความสนใจกับละครเรื่องเราเยอะมากเลย
หลายคนก็จะแบบว่าทำไมน้ำมนต์ใจร้ายจังเลยไล่ประนอมออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็เราก็จะได้พี่นอมกลับมาแล้วนะคะ ก็ต้องคอยดูเรื่องราวต่อไปว่ามันจะเข้มข้นไปมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามค่ะ
บิ๊กบอส พีอาร์วิบูลย์ก็นำทัพผู้บริหารและทีมงานคลื่นวิทยุความนิยมสูง หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม ฉลองความสำเร็จครบ ห้า ปีเมื่อเช้านี้ โดยจัดพิธีไหว้ศาลพระภูมิที่อาคารมาลีนนท์พร้อมโปรโมทความใหม่สดในก้าวต่อไปทันทีเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าในปีนี้จะได้เห็นการออกอากาศในรูปแบบของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ซึ่งผมเชื่อว่า คุณผู้ชมจะได้ใกล้ชิดกับทีมผู้ประกาศของครอบครัวข่าวมากขึ้น
สาวกะละแมพัชราศรีก็แท็กทีมพี่อาร์มาส่งข่าวอีกหนึ่งบิ๊กโปรเจกต์ที่ห้องข่าวสีสันบันเทิงกับเวทีน้ำใจไทยวันพรุ่งนี้ที่รวมคนดังทั่วทั้งวงการมาเปิดพื้นที่ร่วมกิจกรรมกับแฟนๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยไฮไลท์อยู่ที่การแสดงบนเวทีและประมูลของรักดาราไทยเกาหลีค่ะ
ณเดชน์ก็เอาไปนะคะ นิชคุณส่งมาจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ดาราศิลปินเนี่ยคือเป็นร้อยๆชีวิต คุณกิติคุณสรยุทธ์ไปกันแน่นอนนะคะ รายได้ทั้งหมดก็จะนำเข้าครอบครัวข่าวสามเพื่อนำไปฟื้นฟู ผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศไทยค่ะ ไปกันให้ได้นะคะ หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงยัน ห้าทุ่มฟรีค่ะ ต้องการแต่เงินบริจาคเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาของละครลิขิตเสน่หาแล้ว ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับจากอีเต้ วันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ